ส่องภาพล่าสุดยูกิเพ็ญผกา โตเป็นสาวเต็มตัวสวยแซ่บขึ้นมาก ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น ที่หลังจากเซ็นสัญญาเข้าไหทองคำก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตงานเข้าแบบรัวๆ และต้องบอกเลยว่าปังไม่ไหว เพราะตอนนี้คิวงานของเธอเรียกได้ว่าแน่นไม่ไหวจนแทบไม่มีเวลาหายใจค่ะ ล่าสุดวันนี้เราก็ไม่พลาด ที่จะพาทุกคนมาเปิดภาพยูกิหลังซบค่ายไหทองคำโตเป็นสาวแล้ว แถมสวยแซ่บเวอร์ ตามรอยรุ่นพี่ลำไย โดยยูกิได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความสวย ที่ทำเอาสะดุดตาพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า นอกจากสังกะสีก็มีแต่เฮานี่แหละที่เป็นตาแอม วันนี้เจอกัน ร้านศิลปินอีสานพัทยาใต้สาย 3 จังหวัดชลบุรีฮับ ท่ามกลางบรรยากาศแฟนคลับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างไม่ขาดปาก